คือก่อนจะไปข่าวนี้ต้องถามทุกคนเลยว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเคยเล่นเกมอวดรวยมากับเพื่อนบ้างล่ะนะ เช่นแบบบ้านกูมีสิบแปดชั้นใต้บ้านมีแลมโบส่วนบ้านแม่กูเลี้ยงหมาสิบหกตัวให้อาหารทุกวันคือกินทองคำเป็นอาหารและชีวิตนี้ก็มีเงินใช้ไปถึงชาติหน้าก็ไม่หมดซึ่งไอ้ข่าวที่เราจะไปในวันนี้ก็คอนเซปต์เดียวกันเลยเมื่อมหาอำนาจโลกของเราอย่างรัสเซียออกมาประกาศว่าพวกเขานั้นจะตั้งโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ไว้ที่ดวงจันทร์โดยข่าวนี้นะครับผมมีการรายงานมาตั้งแต่วันที่ห้ามีนาตามคำพูดของยูริโบริซอฟหัวหน้าใหญ่สำนักงานอวกาศของรัสเซียโรโคมอสซึ่งอดีตนั้นเขาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมของกองทัพรัสเซียเปิดเผยว่ารัสเซียและจีนกำลังพิจารณาวางแผนที่จะตั้งโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ไว้ที่ดวงจันทร์ซึ่งเขาคาดว่าจะเริ่มเห็นผลงานกันอย่างจริงๆจังๆในปี สองพันสามสิบสาม หรือในอีกสิบปีข้างหน้าซึ่งคำพูดนี้เนี่ยก็ทำให้ใครหลายๆคนอมยิ้มได้เลยนะครับผมและเขายังกล่าวเสริมอีกต่อไปว่าการตั้งโรงไฟฟ้านี้ไว้บนดวงจันทร์จะเป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งถิ่นฐานบนดวงจันทร์ของมนุษยชาติโลกและเทคโนโลยีทางด้านอวกาศของรัสเซียหรือเทคโนโลยีพลังงานนิวเคลียร์ไม่ว่าจะเป็นรัสเซียหรือจีนเองก็มีความเชี่ยวชาญในด้านนี้ด้วยเขากล่าวว่าหากมนุษย์ต้องการจะไปตั้งถิ่นฐานบนดวงจันทร์เพียงแค่ใช้แผงพลังงานจากโซลาร์เซลล์นั้นมันไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตทั่วไปเลยแต่พลังงานนิวเคลียร์นี่แหละคือคำตอบมันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้สำหรับดวงจันทร์นี่เป็นความท้าทายใหม่ของทางจีนและรัสเซียและกระบวนการติดตั้งโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์บนดวงจันทร์มันก็ต้องเป็นโหมดอัตโนมัติจะไม่มีมนุษย์ขึ้นไปสั่งงานอยู่ที่นั่นกระบวนการแผนการก่อสร้างทั้งหมดจะถูกจัดทำอย่างเบ็ดเสร็จเรียบร้อยจากบนพื้นดินของโลกเลยและจะส่งอุปกรณ์ทั้งหมดโดยยานอวกาศที่กำลังพัฒนาจากพลังงานนิวเคลียร์อีกด้วยนะครับผมเป็นระบบขับเคลื่อนซึ่งในเวลาปัจจุบันนั้นการทำงานทางด้านเทคนิคของอวกาศที่ผลิตโดยรัสเซียหลายๆเรื่องได้รับการแก้ไขปัญหาและรายงานปัญหาไปหมดแล้วรัสเซียค้นพบวิธีการแก้ไขปัญหาทุกอย่างนอกเหนือจากเรื่องที่ทำไม่ได้ตอนนี้คือทำให้เครื่องเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เย็นลงในระหว่างการใช้งานเท่านั้นซึ่งเขาอธิบายไว้ว่าในขณะนี้ทีมงานของเรากำลังวิจัยในเรื่องความเป็นไปได้ที่จะใช้พลังงานนิวเคลียร์ในการขับเคลื่อนเครื่องยนต์ของระบบจรวดโดยใช้ระบบแบบกังหันกำลังแรงสูงแล้วนะครับผมซึ่งก็บอกมาเพียงแค่เท่านี้ไม่ได้ลงลึกเท่าที่ควรและมันต้องเป็นวัสดุที่มีความทนทานเป็นพิเศษขนาดจรวดก็ต้องมีขนาดใหญ่มากๆเพื่อจะขึ้นไปยังอวกาศและยังมีงานวิจัยรวบรวมความทนทานต่อการใช้งานในอวกาศอีกด้วยและลิงก์ระบบต่างๆเข้ากับแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันอื่นๆอีกอย่างมากมายด้วยนะขณะนี้เขาวาดฝันไว้ว่าโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ที่ดวงจันทร์ของรัสเซียและจีนนั้นจะมีฐานของโรงงานที่มีรัศมีครอบคลุมเกือบจะสี่ไมล์หรือตีเป็นหกกิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งถือว่าใหญ่พอๆกับเกาะกูดของไทยเลย หนึ่งร้อยสิบ ตารางกิโลเมตร ซึ่งเขาเชื่อว่าภารกิจความร่วมมือดังกล่าวนี้จะได้เห็นจรวดอวกาศของรัสเซียสองลำทะยานขึ้นจากท้องฟ้าไปสู่ดวงจันทร์น่าจะไม่เกินภายในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ซึ่งสื่อข่าวประเมินว่าจากการที่รัสเซียและจีนตกลงพูดคุยกันที่จะสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์บนดวงจันทร์ก็เพื่อเป็นการตอบสนองต่อแผนการของสหรัฐนะที่องค์การ NASA ก็มีการประกาศแผนพัฒนาจัดทำโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์บนดวงจันทร์เหมือนกัน และมีการให้เงินทุนสนับสนุนเพื่อพัฒนาโครงการนี้ไปแล้วมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง และมีแผนว่าสหรัฐนั้นจะสามารถสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ได้จริงๆในช่วงต้นปี สองพันสามสิบ และเชื่อว่าหากทุกอย่างเป็นไปด้วยดี องค์การ NASA ระบุข้อมูลว่าดวงจันทร์จะกลายเป็นบ้านหลังที่สองของมนุษยชาติภายในปี สองพันสี่สิบ นี้อีกด้วย คือเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศสมัยนี้โลกเราไปไกลกันมากๆแล้วนะ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปว่าสหรัฐได้ให้เงินทุนสนับสนุน สาม บริษัทในการพัฒนาพลังงานนิวเคลียร์ที่เป็นแบบฟิวชั่นที่จะสามารถนำไปใช้บนดวงจันทร์ได้ที่มันจะอยู่ภายใต้โครงการของ NASA ที่มีชื่อว่า Artemis โดยโครงการนี้สหรัฐได้ลงเงินไปให้แก่ สาม บริษัทแล้วประมาณ ห้า ล้านเหรียญสหรัฐหรือตีเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท ซึ่งในช่วงแรกของพลังงานนิวเคลียร์ฟิชชันจะเป็นแบบขนาดเล็กๆนะครับผม สี่สิบ กิโลวัตต์และพลังงานดังกล่าวจะมีอายุการใช้งานในสภาพแวดล้อมของดวงจันทร์ที่ระยะไม่เกิน สิบ ปี ซึ่งในส่วนของสหรัฐเนี่ยก่อนหน้านี้ตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ครั้งตั้งแต่ NASA สำเร็จภารกิจยานอวกาศอพอลโล สิบเอ็ด นำมนุษย์ขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์ได้สหรัฐก็มีแผนที่จะสร้างแหล่งจัดเก็บพลังงานไฟฟ้าด้วยนิวเคลียร์อยู่แล้วนะครับผมเพื่อจะใช้เป็นไฟฟ้าสำหรับฐานอวกาศของ NASA ที่นอกโลกหรือพื้นผิวดวงจันทร์เพราะด้วยความที่การใช้พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์เพียงอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอไม่ว่าจะเป็นภารกิจที่มีมนุษย์หรือไม่มีมนุษย์ทำให้แผนการพัฒนาพลังงานนิวเคลียร์บนดวงจันทร์นั้นเนี่ยก็เป็นแผนสำรองเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเพราะด้วยความที่ดวงจันทร์นั้นเวลาเช้าและเวลากลางคืนยาวนานกว่าเวลาของโลกถึง สิบสี่ วันดังนั้นทางเลือกของการตั้งโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ที่ดวงจันทร์ก็ถือว่าเป็นแผนที่ดีมากๆเลยนะและเมื่อเราวกกลับมาทางฝั่งรัสเซียก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศความก้าวหน้าของรัสเซียก็ยังมีข้อกังขาอยู่ไม่น้อยเพราะส่วนมากแล้วนั้นงานถนัดของรัสเซียเขาจะเด่นในเรื่องของการขนส่งทางอวกาศใช้กระสวยมากกว่าด้วยความล้มเหลวของรัสเซียล่าสุดยังมีปัญหาในการนำยานลงจอดบนดวงจันทร์อยู่เลยด้วยซ้ำโดยเฉพาะเมื่อภารกิจยานอวกาศลูน่า ยี่สิบห้า ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเดือนสิงหาในระหว่างที่มันกำลังจะลงจอดบนพื้นผิวของดวงจันทร์จู่ๆเครื่องยนต์ของยานอวกาศรัสเซียก็ทำงานผิดพลาดเครื่องยนต์เผาไหม้เชื้อเพลิงนานกว่าที่ประเมินกันเอาไว้ถึงเกือบหนึ่งนาทีทำให้ยานอวกาศลูน่า ยี่สิบห้า ต้องหมุนเคว้งไร้ทิศทางอย่างควบคุมไม่ได้และตกกระแทกบนพื้นดวงจันทร์เสียหายทำให้รัสเซียถูกตราหน้าว่าล้มเหลวในภารกิจครั้งนี้และต้องสูญเสียเงินและเวลาไปแบบเปล่าประโยชน์ในการทำภารกิจดังกล่าวมากถึง หนึ่งร้ ร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ข่าวนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูเพราะประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับผมของรัสเซียเคยออกมาปฏิเสธแผนการจัดตั้งทั้งโรงไฟฟ้าหรือขีปนาวุธนิวเคลียร์ในอวกาศแล้วว่าเป็นเท็จนะครับผม เพราะมันเป็นแค่คำกล่าวหาของชาติตะวันตกหรือสหรัฐเป็นอุบายที่จะดึงรัสเซียเข้าสู่โต๊ะการเจรจาเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์ก็เท่านั้นเอง แม้หัวหน้าสำนักงานอวกาศแห่งชาติของรัสเซียยูริโบริซอฟจะออกมาพูดแผนการนี้ด้วยตนเองและยืนยันเรื่องที่จะเกิดขึ้นก็ตาม โดยสำหรับความสัมพันธ์ทางด้านอวกาศของทั้งจีนและรัสเซียก็ต้องบอกเลยว่าทั้งสองประเทศนั้นมีความสัมพันธ์และความก้าวหน้าที่ดีต่อกันอย่างมากๆเลยนะ เพราะความก้าวหน้าของทางจีนเองก็สามารถตั้งสถานีอวกาศนานาชาติที่นอกโลก เช่นสถานีอวกาศเทียนกงที่มีน้ำหนักมหาศาลมากกว่าหนึ่งร้อยตันได้แล้วและรองรับคนบนยานอวกาศได้มากสูงสุดถึงหกคน ทำให้จีนถือเป็นประเทศเดียวในปัจจุบันนี้ด้วยนะที่มีสถานีอวกาศเป็นของตนเองโดยเฉพาะ โดยไม่หวังพึ่งประเทศอื่นหรือการพึ่งพาเทคโนโลยียานขนส่งต่างๆ จีนก็ถือว่ามีไม่น้อยหน้าสหรัฐและรัสเซียเลย โดยเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาทั้งสองประเทศยังเคยได้ตกลงกันว่าจะสร้างสถานีวิจัยนานาชาติบนดวงจันทร์และเคยมีการนำเสนอแผนงานก่อสร้างมาให้กับสำนักงานบริหารอวกาศแห่งชาติของรัสเซียตั้งแต่นั้นมาแล้ว เชื่อว่าสถานีดังกล่าวก็จะสร้างเสร็จและสามารถนำไปติดตั้งบนดวงจันทร์ได้จริงๆในปี สองพันสามสิบห้า หรือในอีก สิบ ปีข้างหน้าเช่นกัน และทางนี้ยังมีข้อตกลงผลิตชุดยานอวกาศ หุ่นยนต์วิจัย รถมินิโรเวอร์อัจฉริยะที่จะทำงานด้วยตัวเองอีกหลายอย่าง รวมถึงจะสร้างระบบเครือข่ายสื่อสาร ระบบไฟฟ้า การทำงานของระบบแบบเรียลไทม์ภายใต้โครงการอวกาศร่วมกันอีกด้วยนะครับผม